เพราะว่าการลงทุนมันคือการให้เราเนี่ยสามารถให้เงินทำงานได้จริงๆ เมื่อไหร่ที่เราไม่เทรด เราก็ไม่มีเงินเข้า นั่นคือ active มากๆเลย แล้วว่าการลงทุนเนี่ยต้าตีก็ได้ให้ key ไว้แล้วว่าก็เริ่มลงทุนจากสิ่งที่เราคุ้นเคยสิเลยอยากจะให้มาศึกษาเรื่องหุ้นใช่ไหมครับแล้วพอมาถึงอาจารย์ต้องเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้โหมันคือ unfair advantage เนาะความได้เปรียบที่ไม่แฟร์ที่มันเข้าข้างพวกเราเหลือเกินที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยนะครับที่เราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์บางคนเนี่ยเข้ามาอย่างที่เมื่อกี้เขาต้องพูดเลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะเคยทำธุรกิจอื่นๆมาก่อนอาจจะประสบความสำเร็จมากๆและมีเงินทุนเนี่ยอาจจะเป็น10ล้าน100ล้านก็ตามแต่สุดท้ายวันที่คุณก้าวขาเข้ามาในโลกของการลงทุนเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นศูนย์ใหม่นะนับหนึ่งใหม่นะไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนในการขายของมีแฟรนไชส์แล้วแต่ถ้าคุณอยู่ดีจะก้าวเข้ามาทำลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็นับหนึ่งใหม่นะ
จริง
ต้องมาเรียนรู้หน้างานเรียนรู้ที่ดินเรียนรู้วิธีการเครื่องมือของเขาเต็มไปหมดเลยแต่ทีเนี้ยมันมีอะไรบ้างที่มันไม่ต้องนับหนึ่งก็การเป็นเทรดเดอร์ของเรานี่ไงเราสะสมความรู้เทคนิคที่มันมีความเชี่ยวชาญชั่วโมงบินพวกนี้มันคือความได้เปรียบของพวกเราใช่ไหมครับทีนี้แหละเรารู้ว่าเรามีความได้เปรียบอยู่แล้ว key นี่แหละจะบอกว่าเอาความได้เปรียบจุดไหนบ้างล่ะเอามาเติมเอามาปรับเพื่อจะดีไซน์
ใช่
ให้คุณสามารถที่จะสวมเสื้อเทรดเดอร์แล้วก็แบกสะพายกระเป๋านักลงทุนออกไปจากงานได้เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่